จะเข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ งั้นวันนี้เรามาขยี้10 ละครเด่น ว่าตั้งแต่นี้ไปจะมีอะไรคืบหน้าบ้างค่ะ เปิดเดือนพฤศจิกายนมาเรื่องแรกใต้เงาตะวันของผู้จัดนกจริยา พระนางหมากปริญโบเมลดา และอีกพระเอกที่เพิ่งลงตัวคือโดมปกรณ์ลำจะเริ่ม fitting ในเดือนนี้ค่ะ ส่วนละครที่จะเปิดกล้องในเดือนนี้ มีทั้งซุปตา 2550 ของผู้จัดหน่อยบุษกร พระนางเคนแอน ซึ่ง fitting ไปแล้วแขกรับเชิญเพียบค่ะ ตามด้วยมัดหัวใจยายซุปตาของผู้จัดไก่วรายุทธกลับเจนนี่ก็พร้อมมากๆที่จะเปิดกล้อง และเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพระนางก็เพิ่งไปต่อบทกันมาค่ะ สะใภ้สาย strong ของผู้จัดคิงสมจริง พระนางพลนิชา รวมด้วยหน่อยบุษกรที่เพิ่ง fitting ไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะเปิดกล้องในเดือนนี้เช่นกัน ปิดท้ายด้วยพรหมลิขิตของผู้จัดหน่องอรุโนชา พระนางโป๊ปเบลล่า ที่ทำแฟนๆฮือฮาไปกับภาพ fitting แล้ว ก็เตรียมเปิดกล้องสัปดาห์หน้าแน่นอนค่ะ ส่วนละครที่เดือนพฤศจิกายนจะถ่ายทำต่อเนื่อง มีทั้งที่สุดของหัวใจของผู้จัดป้ายแดงกับช่อง 3 แต่ไม่ใหม่ในวงการ หงธันนิธิ พระนางพุทธพุทธิชัย แพทริเซีย ที่เริ่มถ่ายทำไปแล้ว ตามด้วยลายกินรี ผู้จัดบีบีเอกนรี พระนางณเดชน์ยายา ผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ก็กลับมาถ่ายทำต่อแล้ว ข่าวดีคือบทเสร็จแล้วค่ะ ต่อจากเดือนพฤศจิกายนไปที่เดือนธันวาคม เดือนนี้เพราะรักของผู้จัดต้องจลวุฒิพระนางเจมส์มาพายริลดา ที่ fitting ไปแล้วก็เตรียมเปิดกล้องแบบอัดแน่นจัดเต็มค่ะ ข้ามไปที่มกราคมปีหน้า มาตาลดาของผู้จัดจายศินี พระนางเจมส์จิรายุเต้ยจรินพร กับหมอหลวงของสองผู้จัดชุดาภาก้องปิยะ พระนางมาริโอคิมเบอรี่ ก็เป็นสองเรื่องที่เตรียมเปิดกล้องค่ะ เรียกว่าตอนนี้ทีมงานผู้จัดนักแสดงทำงานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ และไม่ใช่มีแค่10 เรื่องนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่อุบเอาไว้อยู่ค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างวีคลี่